สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาแจกเหรียญ YTFC ฟรีนะคะ เหรียญ YTFC หรือเหรียญ YouTuber Fan Club ก่อนหน้านี้ก็มีมาแจก บางคนอาจจะได้ หนึ่งร้อย บางคนอาจจะได้ สองร้อย หรือบางคนอาจจะได้เป็นพันก็ได้ อันนี้อยู่ที่ว่าตอนที่เราส่งรายชื่อกระเป๋าของเราไปอ่ะ เราอยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่ ตอนนี้เหรียญฟรีที่แจกแบบนั้นไม่มีแล้วนะคะ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้า ก็ไม่มีเหรียญฟรี แล้วเราจะเก็บเหรียญนี้ได้ยังไง เหรียญ YTFC ตอนนี้เขาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเอง ซึ่งราคา poocoin ก็มีขึ้นมีลง มันเป็นเรื่องปกติของเหรียญคริปโตนะคะ ในบางช่วงเหรียญก็อาจจะแพง ในบางช่วงเหรียญก็อาจจะราคาถูกหน่อย ใครที่จะทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนในกลุ่ม Telagram ของเขาก็มีคนที่ทั้งรับซื้อแล้วก็รับขาย ยังไงก็เข้าไปดูในกลุ่ม Telagram ได้ ลิงก์กลุ่ม Telagram เดี๋ยวนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ หรือบางคนไม่มีเหรียญอยู่แล้ว ไม่สะดวกไม่สบายใจที่จะขายให้คนอื่น เพราะว่าเอาง่ายๆ รู้จักกันมานาน พูดคุยติดต่อกันมานาน ดูกันมานานก็อยากจะขายให้นุชก็สามารถทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปได้นะคะ อันนี้นุชรับซื้อเหรียญนะ อ่ะ ก็บอกกันตรงๆว่า ตอนนี้รับซื้อเหรียญ YTFC ราคา ราคาก็จะให้ตาม poocoin เลยนะคะ ถ้าวันนี้ poocoin อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ ก็จะรับซื้อในราคานั้น แต่ถ้าบางวันเหรียญราคาที่ poocoin มันแพงก็รับซื้อแพง ถ้าราคา poocoin ถูกก็รับซื้อถูกนะคะ จะประมาณนี้นะสำหรับการรับซื้อเหรียญ YTFC ย้ำนะคะ ถ้าใครอยากจะขายก็สามารถทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปได้ ส่วนการแจกครั้งนี้อ่ะมาแจกเหรียญฟรีๆ ไม่ต้องลงทุน จะแจกทั้งหมดอยู่ที่ สิบเอ็ด รางวัล จะมี สองร้อย อ่ะ สองร้อย YTFC สิบ รางวัล แล้วก็รางวัลใหญ่ ห้าร้อย YTFC หนึ่ง รางวัล สิบเอ็ด รางวัล รวมเหรียญ สองพันห้าร้อย เหรียญ จำนวนเงินอยู่ประมาณ แปดร้อย กว่าบาท อันนี้คลิปนี้นะคะ แจกอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าบาท ถ้าใครที่สนใจอยากจะรับเหรียญฟรีก็ดูคลิปนี้ให้จบ วิธีการก็คืออันดับแรกให้เราขอเข้ากลุ่มนี้นะคะ นี่กลุ่มนี้ ลิงก์กลุ่มเดี๋ยวนุชลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ขอเข้ากลุ่มแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ ลีอ่ะกลุ่มกลุ่ม YTFC เป็นกลุ่มที่ทำเหรียญนี้ จะมีตอนนี้นะคะจะมีสี่ช่อง จะมีสี่ช่องหลักเลยก็คือ หนึ่ง Geek Wallet นี่นะคะ ช่อง Geek Wallet ช่องนี้จะเป็นช่องที่รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเหรียญ YTFC มากที่สุด ในบางครั้งนุชจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำคลิปของเหรียญนี้ ก็สามารถไปดูของ Geek Wallet ได้ เพราะว่าช่องนี้จะอัปเดตเหรียญ YTFC บ่อยอยู่ หรือช่องที่สองนี่ ลงคลิปไปเรื่อยของน้องหลังของคุณหลังของพี่หลัง เมื่อ ห้า วันที่แล้ว อ่ะ ห้าวัน หก วันที่แล้ว ช่องเขาก็เพิ่งแจกเหรียญ YTFC ไปอยู่ ถ้าใครที่พลาดแล้วอยากจะได้เหรียญฟรีอีกก็สามารถไปติดตามช่องเขาได้นะคะ หรือแม้แต่ช่องของเจจุมตัวลายหรือ Money Easy ในคลิปล่าสุดที่เจ๊แกทำเกี่ยวกับเหรียญนี้ นั่นก็คือเจ๊แกสอนวิธีการ swap เหรียญนะ ถ้าใครที่ยัง swap ไม่เป็นก็สามารถไปดูที่คลิปของอ่าไปดูที่ช่องของเจ๊แกได้ ส่วนช่องของนุชเองก็ลงเหรียญ YTFC เรื่อยๆเหมือนกัน อย่างวันนี้ก็มาแจกเหรียญนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าใครอยากได้เหรียญฟรีก็ดูคลิปให้จบ อันนี้คือสี่ช่องที่ทำเกี่ยวกับเหรียญ YTFC ตัวนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนการแจก อ่ะ ก่อนอื่น ขอเข้ากลุ่มนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวนุชจะลงลิงก์นี้นะคะ ลงลิงก์นี้ ลงคลิปนี้ เดี๋ยวจะลงประกาศไว้ ใครที่ดูจบแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้ แล้วบอกว่าเหรียญที่เรามี เหรียญที่เราได้ อยากจะขายหรือไม่ขาย ตอบแค่นี้เลยค่ะ ตอบแค่ว่าขายหรือไม่ขาย เสร็จแล้วก็ลง ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ อ่างงไหมอ่ะเดี๋ยวนุชย้ำอีกรอบหนึ่ง ลิงก์นี้คลิปนี้เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้หน้าแรกของกลุ่ม เราก็แค่ตอบว่าเหรียญที่เรามีเราจะขายหรือไม่ขาย แล้วก็ลง ไอ ดี ไลน์ การติดต่อไว้ ส่วนการแจกจะแจกเมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ให้เวลาร่วมกิจกรรมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลิงก์นี้จะลงตอน เอ่อ เก้านาฬิกาสามสิบนาที นั่นเท่ากับว่าพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ปักหมุดไว้จะไม่มีแล้วนะคะ โพสต์เดี๋ยวนุชจะลบออกนะ ส่วนรายชื่อเดี๋ยวนุชจะจดไว้ แล้วการแจกเดี๋ยวจะมาแจกในคลิปต่อไป งงไหมคะ เอาใหม่ คลิปนี้จะเอามาลงที่ช่อง อ่า จะเอามาลงที่กลุ่มนี้ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่หน้าแรก เราก็ตอบแค่ว่าเราจะขายหรือไม่ขาย แล้วก็ลง ไอ ดี การติดต่อไว้ พรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสามสิบนาที เดี๋ยวจะลบโพสต์ออกนะคะ เพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพมากดคัดลอกรายชื่อ แล้วก็เอาไปสวมสิทธิ์ ส่วนการแจกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปแจกอีกทีว่าจะแจกแบบไหนนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะร่วมกิจกรรมของ YTFC นี้ได้ ถ้าใครที่ดูคลิปแล้ว ยังไม่เข้าใจ เอ่อ <laughs> พี่พูดไม่รู้เรื่องก็สามารถเม้นมาถามใต้คลิปได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการแจกเหรียญ YTFC สองร้อย เหรียญ สิบ รางวัล แล้วก็ ห้าร้อย เหรียญ หนึ่ง รางวัล อันนี้สำหรับคนที่อยากจะร่วมกิจกรรม หรือถ้าใครที่มี YTFC อยู่แล้ว แล้วอยากจะขายก็เม้นมา ทักมาที่ไลน์ใต้คลิปได้นะคะ นุชรับซื้อราคาก็ให้ตามที่ poocoin เลย คลิปนี้มาแจกเหรียญ YTFC ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องเลยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ